สวัสดีครับ ผมเฟรมวงศกรนะครับ หัวข้อในวันนี้ผมจะพูดถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะยังสับสนอยู่นะครับ นั่นคือความแตกต่างกันของ calculate column และก็ measure ถ้าเพื่อนๆทำ บี ไอ มาสักระยะหนึ่งเนี่ย จะเริ่มมีคำถามแล้วนะครับว่าระหว่าง calculate column กับ measure เนี่ย เราควรจะสร้างรายการไหนมาใช้งาน จริงๆมันดูคล้ายกันมากเลยนะครับ แต่มันไม่เหมือนกันเลย หลักการทำงานวิธีการสร้างวิธีการนำไปใช้ และก็ข้อจำกัดเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกัน เรามาดูรายละเอียดในวิดีโอนี้นะครับ ลำดับแรกมาดูตัวอย่างข้อมูลครับ ผมมีตาราง Fact Sale ที่ใช้ในการเก็บรายละเอียดของยอดขายที่เกิดขึ้น ในตาราง Fact Sale ก็มีคอลัมน์ Order Date Order Number Product Key Quantity Sale แล้วก็ Unit Price เดี๋ยวขอพูดถึงตัวคอลัมน์ก่อนนะครับ คอลัมน์คืออะไร คอลัมน์คือช่องพวกนี้ครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูล แบ่งเป็นล็อกๆต่างๆ คอลัมน์ก็จะประกอบไปด้วยชื่อคอลัมน์ แล้วก็รายละเอียดของข้อมูลในแต่ละบรรทัด ที่มาของคอลัมน์นะครับ มันเกิดจากการที่เราเนี่ย import ข้อมูลเข้ามาใน Power BI ในที่นี้ก็มีทั้งหมด ห้า คอลัมน์ แล้วก็มี หนึ่ง คอลัมน์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เราเรียกว่า calculate column นะครับ calculate column เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตาราง แล้วก็มีสัญลักษณ์คล้ายๆตัว e อยู่ มันเกิดจากการที่เราเนี่ยใส่เงื่อนไขการคำนวณข้อมูลเข้าไปที่คอลัมน์ มันก็จะทำการคำนวณบรรทัดต่อบรรทัด ตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้าย แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ในคอลัมน์นะครับ วิธีการสร้างนะครับ ถ้าเราอยากสร้างคอลัมน์ที่ตารางไหนให้คลิกที่ตารางนั้น แล้วก็คลิกที่แท็บ Table ทู จากนั้นกด New Column หรือกดคลิกขวาแล้วก็ New Column นะครับ อันนี้คือวิธีการสร้าง ในที่นี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดในการใช้สูตรคำนวณนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยเป็นการหายอดขายซึ่งเกิดจากการเอาจำนวนชิ้นเนี่ยมาคูณราคาต่อหน่วย สรุปภาพรวมก็คือคอลัมน์เนี่ยจะเก็บข้อมูลในตาราง ผลลัพธ์ของการคำนวณจะเกิดขึ้นเมื่อเรากด refresh ข้อมูลหรือหลังจากที่เรา apply สูตรนะครับ อันนี้คือ calculate column ถัดมาครับคือ measure measure เนี่ยวิธีการสร้างคือ กดที่ตารางไหนก็ได้ แล้วก็กด new measure หรือคลิกขวาแล้วก็กด new measure การสร้าง measure จะไม่ไม่ได้เจาะจงว่าต้องทำที่ตารางไหนนะครับ เราสามารถย้ายตารางของ measure ได้ตลอดเวลา ในที่นี้อยู่ที่ตาราง fact sale ผมอาจจะย้ายไปที่ dim date ก็ได้ แล้วก็ย้ายกลับมาอีกทีไม่มีผลต่อการคำนวณ measure เนี่ยเป็นการสร้างเงื่อนไขการคำนวณทิ้งไว้ และมันจะไม่มีผลของการคำนวณออกมาให้เราเห็นเลย ต่างกันกับคอลัมน์ที่พอเราพิมพ์สูตรเสร็จเราเห็นผลลัพธ์ทันที แต่ Measure เนี่ยมันจะเก็บไว้แค่สูตร ผลลัพธ์จะแสดงออกมาเมื่อเรานำ Measure เนี่ยไปใช้งานใน Visualize นะครับ อันนี้คือความต่าง คอลัมน์เก็บข้อมูลในตาราง Measure เก็บสูตร และผลลัพธ์จะแสดงออกมาเมื่อเอา Measure ไปใช้เท่านั้น เรามาดูตัวอย่างการใช้งานนะครับ ผมจะลองเอาคอลัมน์ที่สร้างขึ้นมากับ Measure เนี่ยมาลองแสดงผลใน Visual แบบต่างๆ ดูว่ามันมีความต่างกันยังไง ลำดับแรกผมใช้เป็น Visual Card นะครับ เพื่อจะแสดงผลลัพธ์ของการคำนวณ เมื่อผมลองเอาเซลล์คอลัมน์มาใส่เนี่ย ก็พบยอด เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ต่อมาผมลองเอา Measure มาใส่ ก็ได้ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เหมือนกัน ดูเหมือนจะไม่ต่างกันนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจใช้สูตรคำนวณที่มันให้ผลลัพธ์ตรงกันออกมา ลำดับถัดมาสิ่งที่คอลัมน์ทำได้แต่ Measure ทำไม่ได้ก็คือการสร้าง Slicer Slicer ก็คือ Visual ที่เราใช้ในการกรองข้อมูลใช่ไหมครับ ถ้าผมเอาตัวเซลล์คอลัมน์มาใส่เนี่ย ผมสามารถสร้าง slicer ขึ้นมาได้เลยว่าผมต้องการเห็นข้อมูลช่วงไหนถึงช่วงไหน อันนี้คือคือ character ของ static column ที่สามารถ list ข้อมูลออกมาได้ ในขณะเดียวกัน Measure เนี่ยจะไม่สามารถลากมาทำลากมาทำ slicer ได้เลย มันเป็นข้อจำกัด เพราะว่ามันไม่มีผลลัพธ์การคำนวณ มันมีแค่สูตร ลำดับถัดมาก็คือเราไม่สามารถใช้ Measure ในการสร้างแกนกราฟได้ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนับออเดอร์ที่แกน y ผมจะสร้างกราฟแท่งโดยการนับออเดอร์ ต่อมาผมจะ list ว่าออเดอร์เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในยอดขายที่จำนวนเท่าไหร่ ผมก็จะเอาตัวเซลล์คอลัมน์เนี่ยมาใส่เป็นแกนกราฟที่แกน x ทีนี้ผม list ได้เลยว่ายอดขายตั้งแต่ศูนย์ถึง สองหมื่นห้าพัน เนี่ยออเดอร์ไปกองอยู่ที่ตรงไหน คอลัมน์ทำได้ Measure ทำไม่ได้ด้วยข้อจำกัดเดียวกัน สรุปภาพรวมนะครับ Calculate column เนี่ยมันจะมีผลลัพธ์ของการคำนวณเก็บอยู่ในตาราง จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันนำมาใช้สร้าง slicer ได้นำมาใช้เป็นแกนกราฟได้ ส่วน Measure จะทำคนละหน้าที่กันคือทำการคำนวณในรูปแบบของการสรุปข้อมูล ฉะนั้นมันจะมันจะสามารถ display ข้อมูลได้อย่างเดียว ไม่สามารถทำมาเป็น slicer หรือว่านำมาเป็นแกนกราฟได้นะครับ แต่ผลลัพธ์การคำนวณก็ถ้าวิธีการคำนวณเหมือนกันก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกันครับ เนื้อหาประมาณนี้ครับ